สวัสดีครับอยู่ผม Jochi Channel Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบลูกโป่งน้ำนะครับ ว่าผมจะทำกี่ท่า กี่ท่าให้มันแตกนะครับ ดูนะครับท่าแรกเป็นท่าเหมือนโยนโบว์ลิ่งนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะแตกไหม มันยังไม่แตกครับมันยังไม่แตก ท่าที่สอง ท่าที่สองครับผมจะโยนขึ้นไปประมาณสูงๆครับแล้วให้ตกลงมาผม มันจะแตกไหมครับเดี๋ยวคอยดูครับ มันยังไม่แตกครับท่าที่สามไหมครับ ท่าที่สามท่าอะไรดีนะเอิม ท่าเอิมโยนอย่างนี้กลับแบบเนี้ยว่ามันจะแตกไหมสักสามรอบ มันยังไม่แตก เฮ้ยมันยังไม่แตกครับมันโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองตรงสนามหญ้าบ้างนะครับ มันยังไม่แตกนะครับอีกรอบนึงครับ มันยังไม่แตกครับ ท่านี้ใช่ไหมครับที่ผมทำไปแล้วนะครับลองดูนะครับ ไม่แตกแต่ว่าท่านี้นะครับตรงนี้ ไม่แตกครับหยุดนะครับ หยุดทนหยุดทน ตุย มันไม่แตกครับเดี๋ยวลองดูนี้บ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองโยนสูงๆไปเลยครับดูสิถ้าเกิดพื้นหญ้ามันจะแตกหรือว่าพื้นนี้แตกครับทุกคนลองดูนะครับ แตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้วว้าวโอเคครับคราวนี้ผมจะมาลองบีบบ้างนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปเอาอีกลูกนึงครับฟ้ามืดเลยครับมาเดี๋ยวคอยนะครับผมจะลองบีบ ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ้าวมันแตกเต็มมือเลยครับ เดี๋ยวไปลองโยนสูงสุดเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ จับกล้องไว้ให้ดีนะครับ ว้าวตูมตามตาม เมื่อกี้กล้องจับไม่ทันนะครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบอันนี้ต้องจับให้ทันนะครับ Oh my god มันแตกดังปักเลยครับ โอเคครับหลังจากที่ผม โยนลูกโป่งน้ำลงตุ่มตุ่มตุ่มที่น้ำกระจายไปตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้ำไม่มีแล้วนะครับน้ำไม่มีแล้วแล้วผมจะลองใส่เครื่องสูบลมอันใหญ่ๆเลยครับ ก็ลองสูบสิครับมันจะแตกหรือปิ้วลองรับชมกันนะครับ โอ้ยเจ็บ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ